ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปนะครับหลวงปู่ทวดที่ผมนำเสนอท่านผู้ชมนะครับพี่ๆน้องได้ชมกันนะครับ ครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ กับวันนี้นะครับเป็นอีกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ และศึกษาและสะสมตามด้วยผมผมด้วยนะครับ ครับวันนี้ครับผมจะขึ้น ธนบัตรขวัญถุงของหลวงปู่ทวดนะครับ ครับธนบัตรขวัญถุงถุงนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ พระครูวิสัยโสพลสร้าง ครับจำนวนการสร้างนะครับ มีด้วยกันห้าแบบนะครับ ครับ คือแบบละ หนึ่งหมื่น ฉบับนะครับ เริ่มปลุกเสก อาราธนาปลุกเสกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยหก นะครับ คือห้าปีครับติดต่อกันนะครับนะครับ ปีละ หนึ่งหมื่น ฉบับนะครับ ครับกับวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นธนบัตรขวัญถุงนะครับ บางครั้งนี่ครับไม่เป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะครับ เช่าหาเลยเหลือตกค้างอยู่ที่วัดนะครับ แต่ว่าเจตนาการสร้างนะครับ พระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ สร้างเพื่อให้ ผู้คนนะครับ ได้พกติดตัวนะครับ เหมือนกับพกเงินนะครับ พับเป็นขวัญถุงนะครับ แล้วก็ใส่ในเก๊ะเงินนะครับ ให้พ่อค้าแม่ขายนะครับ พกในสมัยนั้นก็ติดตามบ้านเรือนนะครับ ครับ ตามติดตามบ้านเรือนนะครับ ข้างหน้านะครับ ครับ จะมีรูปแบบ มีพระ ตราพระธรรมจักรนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วด้านด้านซ้ายมือนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ครับ มีด้วยกันห้าแบบนะครับ คืออริบทหลวงปู่ทวดนี่ต่างกันนะครับ ห้าอย่างนะครับ แต่ด้านหลังนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ครับ คือด้านหลังนี่เป็นยันสิบสองทิศนะครับ กับยันนางกวักนะครับ กับยันนกคุ้มนะครับ แล้วก็กวักเงินกวักทอง ไว้ขวัญถุงเป็นมหาลาภนะครับ คืออันนี้จะพับนะครับ เขาจะพับไว้ในกระเป๋านะครับ หรือติดตัวไว้ในเก๊ะกระป๋อง ใส่เงินสมัยเก่านะครับ ครับ ส่วนมากอยู่ทางมาเลเซียนะครับ สิงคโปร์นะครับ ขอนิยมครับ ครับ ครับ ท่านสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ หนึ่งหมื่น ฉบับ แล้วก็สร้างต่อมาอีกทุกทุกปีนะครับ ถึงปี ศูนย์หก นะครับ ปีละ หนึ่งหมื่น ฉบับนะครับ ครับ แล้วที่เหลือก็ถ้ายังเหลือตกค้างอยู่ที่วัด ท่านก็ปลุกเสกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ครับ ที่เขานิยมเล่นหากันอยู่นะครับ เพราะว่าธนบัตรขวัญถุงนะครับ ถ้าพ่อค้าแม่ขายก็ถือว่ารวยๆนะครับ สีแดงๆครับ สีสีมงคลนะครับ ครับ ครับ ให้ผู้ชมได้ชมไว้นะครับ ครับ ไม่มีของปลอมนะครับ ครับ แต่ไม่ค่อยได้เห็นของเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า บางทีเขาเก็บไว้นะครับ ครับ นะครับ สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ครับ ผมเก็บได้สองแผ่นนะครับ ครับ สองฉบับนะครับนี่ครับนี่ด้านหน้าด้านนี้เป็น รูปหลวงปู่ทวดนะครับครับ เห็นว่าธนบัตรขวัญถุงนะครับครับ หลวงปู่ทวดนะครับมหาลาภนะครับข้างขวามือนะครับเป็นพระธรรมตาพระธรรมจักรนะครับ ครับ ถ้าผู้คนผู้ชมนะครับถ้าพบเจอนะครับผมอยากให้ เก็บหาไว้ได้เลยนะครับครับเป็นสิริมงคลครับเอาเอาไว้ค้าขายด้วยนะครับติดตัวไปนะครับเป็นโชคลาภนะครับ ยันนกคุ้มนี้ยันเป็นยันกันไฟไหม้นะครับผมเห็น บางทีเขาตอกตามเสาบ้านนะครับยันนี้ครับ ครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนี่ครับ ครับ แต่ส่วนมากครับจะมีรอยพับนะครับเขาจะพับติดตัวไว้นะครับครับแล้วนี่ผมมาซีนอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เขาตามอายุนะครับสองพันห้าร้อยสองถึงสองพันห้าร้อยหกนะครับ ครับสร้างใน ห้าหก ปีนะครับฉบับละ ปีละ หนึ่งหมื่น ฉบับนะครับ ครับ เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้พี่น้องได้ศึกษาและสะสมนะครับ หลวงปู่ทวดแต่ก่อนนะครับสร้างกันมาหลายรุ่นหลายแบบนะครับทั้งเนื้อว่านเนื้ออะไรนะครับแต่เป็นที่รู้จัก มาเป็นมาถึงส่วนกลางนะครับคือภาคกลางหรือ ต่างๆจังหวัดนะครับคือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสองนะครับคือมีเหตุการณ์ ที่มีรถโดยสารคันหนึ่งแล้วตู้โดยสารนะครับ พลิกคว่ำที่เขาพับผ้านะครับ ครับคนโดยสารมาเสียชีวิตหมดครับมีคนหนึ่งครับที่รอดชีวิต เขาพกหาหลวงปู่ทวดเหรียญรุ่นสองครับไข่ปลาเล็กปีศูนย์สองนะครับ ครับเลยทำให้คนเออออกข่าวนะครับเลยคนทำให้คนรู้จักหลวงปู่ทวดยิ่งขึ้นนะครับ ครับรู้จักทั่วประเทศไทยเลยครับเริ่มตั้งแต่ปีสองพันสองนะครับ ครับส่วน ธนบัตรนี่ครับสร้างเมื่อปีสองพันสองนะครับครับ สร้างต่อมาทุกๆปีนะครับห้าหกปีเรียงกันเลยนะครับครับพระครูวิสัยโสพลทิมท่านท่านก็ปลุกเสกให้นะครับครับเป็นของดีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้พี่น้อง ได้ศึกษาและสะสมนะครับอันนี้ตาธรรมจักรนะครับ ครับ บางคนเขาเก็บสภาพดีก็อาจจะเป็นแบงค์สีแดงเลยนะครับเขาอาจจะซีนไว้นะครับอันนี้ผมไว้บูชาบนหิ้งนะครับ ครับเลยโดนแดดโดนอะไรนะครับ โดนแสงครับอาจจะซีดลงหน่อยนึงครับ ครับอันนี้แผ่นนี้จานมาอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับแต่หาของไม่ค่อยมีนะครับถ้าผู้ชมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับเจอนะครับให้รู้นะครับว่าอันนี้เป็นวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งของวัดช้างให้นะครับแต่ในเป็นรูปแบบของธนบัตรขวัญถุงนะครับ ถ้าเป็นพระนะครับก็ถือว่าเป็นพระเก่าพศลึกนะครับ ครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับให้เราศึกษาและสะสมนะครับ ธนบัตรขวัญถุงครับของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับอันนี้ออกจากวัดช้างให้โดยตรงนะครับ ครับ ครับ ครับซีดแล้วนะครับ ส่วนมากอยู่ทางภาคใต้นะครับธนบัตรนี้นะครับ อยู่ภาคใต้อยู่มาเลเซียอยู่สิงคโปร์ครับเขานิยมนะครับ ครับ สร้างเป็น มีด้วยกันห้าแบบนะครับ ต่างกันที่รูปลักษณ์องค์หลวงปู่ทวดนะครับ ที่เขาพิมพ์เป็นอิริยาบถต่างๆนะครับห้าแบบนะครับ แต่ฉบับนี้นะครับ ตีไว้ว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์สองนะครับ สร้างปีละ หนึ่งหมื่น ฉบับนะครับ ทั้งหมดห้าปีก็ ห้าหมื่น ฉบับนะครับ ครับถ้าเหลือจากการเช่าหาบูชาครับ ท่านก็มาปลุกเสกแล้วปลุกเสกเล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคล ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมนะครับเพราะปลุกเสกหลายครั้งต่อเนื่องกันนะครับครับ ครับธนบัตรขวัญถุงครับมีแล้วรวยๆนะครับหลวงปู่ทวดดีหมดนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับทำมาค้าขาย แต่รุ่งเรืองก้าวหน้าดียิ่งขึ้นไปนะครับ ครับ ยังไม่เห็นของเก๊นะครับพี่น้องได้ชมกันนะครับ ดูที่ตานะครับ ตาธรรมจักรนะครับ แล้วก็ ความเก่าของแผ่นกระดาษนะครับ ส่วนมากเขาจะพับไว้นะครับ ครับพับไว้ครับ ครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคล อีก ชิ้นหนึ่งนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ของผู้คนนะครับ ของ ผู้ชมทางบ้านนะครับ เผื่อว่าได้ศึกษาและสะสมครับ ว่ามี ในนามของหลวงปู่ทวดนะครับ สร้างหลายแบบหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลครับ ครับ ครับกับคลิปนี้นะครับธนบัตรขวัญถุงหลวงปู่ทวดครับ ผมก็ขอแนะนำ พี่น้องผู้ชมได้เท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ